เราเลี้ยงตัวใหญ่ไว้เพราะว่าในบ่อมีสี่ตัวใช่ป่ะ
ครับ
อืม
แล้วบางทีผมไปตักดินอ่ะ เจอมาผมก็เอามาเก็บเลี้ยงไว้แล้วก็บางทีเขาลงขายผมก็เอามาเลี้ยงผมขังใส่กระมังก็ประมาณ
อืม คือ
ประมาณแปดตัว
คือเราเห็นเราก็ซื้อซื้อมาว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่ แต่แปดตัวเนี้ยมันไม่สามารถลงบ่อได้เพราะมันมันไม่มันไม่รู้จักกันอ่ะ
อืม
ถ้าลงไปเหมือนกับมันเป็นอะไรแบบเขาเรียกว่าสัตว์
จะไปกัดกัน
ข้ามถิ่นอ่ะเออ
อืม
ประมาณนี้แหละ อืมก็ประกาศ ขอ <coughs> ขอเอาตะพาบคืนแล้วก็ถ้าใครแจ้งเบาะแสได้ ให้ได้ตะพาบคืนนะผมก็จะให้รางวัลห้าพัน
อืม
ที่
มีเบอร์ไหมครับพี่ติดต่อถ้าใครพบเจอ
ก็เบอร์ศูนย์แปดครับ เจ็ดสองเก้า เจ็ดศูนย์แปดแปดครับติดต่อได้เลย
แล้วพี่แล้วพี่คิดว่ามันหายไปเองหรือว่ามีคนขโมยพี่
มีคนขโมยครับเพราะว่า รั้วที่ผมทำมาสูงประมาณเมตรกว่า
อืมมันคงออกไม่ได้นะ
ใช่แล้วผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วมันไม่ออกนะ
อืม
มันไม่ออก
อืม
แล้วสิ่งที่หายนะผมคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ๆผมนี่แหละ
อืม
เพราะเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวของผมไง แต่เป็นคนอื่นเขาไม่ค่อยรู้หรอกว่า
อืม
อืม
ผมเลี้ยงยังไงอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแล้วกล้องอยู่ตรงไหนตรงไหนมั่งเพราะกล้องผม
คือไอ้ตัวที่หายเนี่ยคือพี่เลี้ยงตัวเดียวเหรอ
ผมเลี้ยงทั้งหมดน่ะในบ่อมันมีสี่ตัวรวมทั้งตัวใหญ่ด้วย
อ่า ตัวใหญ่แล้วที่หายเนี่ย
ที่หายตัวใหญ่ตัวสามสี่โลอยู่แล้วก็ตัวโลสองโลนี่อยู่
อืม อืม ค่ะ
แล้วชุดใหม่นี่อยู่ในกำลังต่างหาก
ตัวที่หานี่เลี้ยงมานานยังครับพี่
อืม
เลี้ยงมาสามสี่ปีแล้วครับ
คิดถึงไหมพี่
โอ้โห
ได้ตั้งชื่อเขาไหมครับพี่ อืม ให้อาหารเขายังไงครับพี่กี่มื้อล่ะครับพี่
ก็ให้เป็นเพราะไก่ครับ
ครับ อืม
ซื้อเนี่ยเสร็จอกไก่มาให้เขากิน
อืม
อืม คือถ้าใครเอาไปหรือว่าใครพบเห็นแล้วก็ขอคืนใช่ไหมคะพี่
ใช่
อืมเลี้ยงแล้วก็ผูกพันเนาะรักนะ
ก็ผมจะให้ห้าพันครับ
อืม
ได้ตั้งชื่อไหมครับพี่ได้ตั้งชื่อเอา
ไม่ได้ตั้งเลยครับไม่ได้ตั้งก็เลี้ยงธรรมชาติก็เวลาว่างจากกลับจากขับแมคโครบางทีก็ไปงมขึ้นมาดูเล่นเพราะบ่อเรามันไม่ใหญ่อะบ่อมันเล็กมันสามารถจะ
อืม
ลงมางมเขาขึ้นมาเล่นได้เลย
อืม
ก็บอกเขาก็เนี่ยประมาณเนี่ยเดี๋ยวให้เปิดให้ดู
โอ้อย่างนี้เขาปีนออกไม่ได้เลยครับพี่
ไม่ได้เพราะก็เบื้องสูงครับแล้วบ่อมันเล็กแค่เนี้ย แล้วผมเลี้ยงมานานแล้วไง
พี่ว่าน่าเป็นคน
น่าจะเป็นใช่น่าจะเป็นคนคนใกล้ๆอะครับแต่เราก็ระบุไม่ได้เพราะเราไม่รู้ไง
เพื่อนบ้าน ไม่มีหลักฐานไปว่ากล่าวหาเขาได้ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่แต่ตอนนี้ผมเอาเมมไปให้เขา สามวันแล้วเมมยังไม่ส่งหมดเลยยังไม่ส่งข้อมูลมาเลยเพราะว่าผมให้เขาแกะหาให้หมดเลยให้เจอให้ได้
อืม
ตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดตัว
แต่ตัวที่หายนี่ก็คืออยู่บ่อนี้เหมือนกัน
ใช่ผมเลี้ยงผมเลี้ยงที่บ่อนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดกี่ตัวพี่ที่เลี้ยงอ่ะ
ตอนนี้มันเหลืออยู่ในบ่อเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดสิบ แปดสิบสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองตัวในบ่อ
หายไปหนึ่งนะ
หายไปหนึ่ง
หายตัวที่พี่รักเลยใช่ไหมครับพี่
ก็ทุกตัวเลี้ยงไปก็รักทุกตัวแหละ
อืม มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่ เอาไปหน่อยไหมครับพี่
<laughs> ก็อยากได้คืนนะครับ ถ้าเผื่อใครรับซื้อไว้ก็
ให้โทรติดต่อมากับเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็
อืม
ซื้อคืนห้าพัน
อืม
นะเขาก็ตามหาให้นะแต่มันไม่เจอ
อืม
เรากลัวเขาจะไปซะแล้วดิ เรื่องทั้งเรื่อง
เป็นทำเพื่อ
ใช่
อาหารป่าได้นะพี่นะ
อืม ของพวกนี้มันหากินยากนะคนเขา
เลี้ยงแล้วก็ผูกพันรักนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ตรงเนี้ย
สงสารอ่ะ
มันจะมีตำหนิรอยถลอกอยู่ของผมอ่ะ
ครับ ครับ
จะมีตรงเนี้ยจะมีรอยตำหนิถลอกอยู่สังเกตดูได้
ตรงไหนพี่
ที่ตรงเนี่ย
ตรงขาเหรอพี่หรือว่า
ใช่นี่นี่แหละตรงเชิงตรงเชิงขาขาหน้าเนี่ยครับ
เชิญค่ะ
มันจะมีรอยถลอกอยู่แต่สังเกตง่าย สังเกตง่ายสังเกตง่าย
อ๋อมีรอยถลอกตรงตรง
ใช่ใช่จะมีตำหนิอยู่ แต่ใจก็อยากจะจะหาคนที่มาเอาด้วยอ่ะบอกที่ในบ้านยังมีอีกหลายตัว ให้กลับมาอีกยังมีอีกเยอะ เนี่ยครับ รู้กันนะเขาก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรกัน บางคนก็เห็นเขาก็สงสารนะ เพราะว่าตะภาพตัวระดับสิบแปดโลนี่ ไม่ใช่น้อยนะอยู่มานานมาก
อืม
ถ้าพูดถึงถ้าเขาขายกันอยู่เขาขายกันโลสามสี่ร้อย
อืม
แต่ถ้าถ้าคนติดยาไปขายอ่ะเขาก็ เอาถูกๆเนี้ย
อืมอืม
เอาแค่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนติดยาเอาไปเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่มันหายไปหรือเป็นคนกินเอาไปกินเองเราก็ไม่รู้จะเอาไปกินหรือไปขาย
อืม
นี่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่ผมจะรู้ว่าตะภาพหายผมฝันถึงเขานะ
อืม
ก็ยังว่าเอ๊ะไม่เคยฝันถึงตะภาพไปฝันได้ไงแล้วก็เฉยก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เออคงเลี้ยงอยู่ด้วยกันปกติมันก็เลยเฉย แล้วก็มารู้เอาอีกวันหนึ่งที่ว่าล้างบ่อ
อืม
ล้างบ่อก็ไม่เจอแหละ
แล้วหายมานี่ได้กี่วันแล้วคะพี่
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
เราก็ไม่รู้ว่าหายวันไหน
ไม่รู้ว่าไหนใช่เพราะไอ้พวกนี้มันอยู่ในน้ำไง
อืมอืม
มันจะขึ้นมาในต่อเมื่อที่ผมจะเล่นกับเขาหรือช่วงเวลาที่เราจะล้างบ่อเนี่ย
แล้ว แล้วพี่ไปรู้วันไหนว่ามันหายสภาพหาย
ผมเพิ่งจะรู้เมื่อ ก่อนวันโพสต์เนี่ยเดี๋ยวดูวันโพสต์ก่อนวันโพสต์ประมาณสี่ห้าสามสี่วันโพสต์ไป ไม่ขึ้นไม่ขึ้นบอกจำไม่ได้แต่หลายวันแล้วล่ะ
สามสี่วันเนี่ยนะ
น่าจะประมาณสามสี่วันก่อนที่ผมจะโพสต์ไปเนี่ยเออหลังเออพอด้านปุ๊บก็โพสต์ลงไป กล่าวว่า ขอให้อยู่
อืม
มีเข้าฝันมาเข้าฝันด้วยนะพี่นะ
มีมีมีเข้าเที่ยวหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจผมไม่ได้สนใจอะไรใช่ป่ะกะว่าเออคงจะ อะไร คิดมากนู่นนี่เนี่ยหรือเปล่าก็ถึงได้ฝันถึงเขา
ที่มารู้เพิ่งช่วงประมาณวันที่สิบเก้าเนี่ยปะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วเพราะนั้นก็เลยเดินลงลงไปที่บ่อก็เอาไม้ไปเขี่ย
ครับ
อืม
หาอีกรอบหนึ่งนะพี่นะ
เพื่อไม่ทีแรกไม่รู้ว่าหายเพื่อจะเอามาเล่น
ครับ
อืม
พอดีวันนั้นแมคโครว่างไม่มีงานเนี่ยก็เลยจะเอามาเล่น แล้วไปเขี่ยหาไม่เจอไม่เจอมันก็เลยลงมาในบ่อเออไม่เจอเจอแต่ตัวเล็ก สามตัวสี่ตัวก็เลยเปิดน้ำออกหมดเลย
อืม
ก็ไม่เจอ
อืม
ไม่เจอก็โอเคแสดงว่าแน่ ออกแน่
โดน สงสัยเขาไหม
<laughs> มันสงสัยแล้วบอกไม่ได้มันพูดไม่ได้มัน
อืม
มันไม่ดีไง แต่มันก็มี อยู่ในใจอยู่
นะเพราะจริงๆบ่อมันเออพี่ทำมันก็สูงอยู่แล้วนะพี่
ใช่
ทำจะมันต้องมีคนหยิบใช่ไหมพี่อย่างนี้
ใช่ต้องมีคนหยิบเพราะของผมมันสูงประมาณขนาดเนี้ย
ครับ
ปีนออกไม่ได้อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เมตรเมตรสองเมตรได้ไหมพี่
ประมาณเมตรยี่สิบ
โอ้ก็เมตรกว่าก็มันก็สูงนะพี่นะ
ใช่ ใช่เพราะสภาพมันตัวมันขึ้นเต็มที่ก็ ห้าหกสิบเซนมันก็ปีนไม่ออกแล้วนี่มันสูง
ครับ
ก็น่าจะเป็นคนนี่แหละแต่เราก็ระบุเขาไม่ได้แต่ก็ตามนั้นแหละแต่เราก็ตั้งธงไว้มันก็ไม่น่าจะผิดพลาดเพราะปกติบ้านผมของไม่เคยหายเลยนะไม่เคยหาย เพราะผมมีเครื่องไม้เครื่องมือผมข้ามเกี่ยวกับรถแมคโครอ่ะ มันจะมีหินเจียด
อืม
อะไรเครื่องตัดเครื่องออกเครื่องอะไรทุกอย่างถังกลมถังแก๊สมีหมดในบ้านไม่เคยหายไม่มีอะไรหายสักนิดเดียว ก็มีเนี่ยหายถึงเล็กแขน แต่มันพลาดตรงที่ว่าเราไม่รู้เวลามันกลางวันหรือกลางคืน
เพราะพี่ไม่อยู่ใช่ไหมพี่ช่วง
ใช่ แฟนไปตัดผักกลางวันพอเช้ามาผมบางทีตีห้าก็ออกไปขับแมคโครแล้ว
ครับ
กลับมาก็เย็นแฟนกว่าจะกลับไปก็บ่ายไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงฟันหลอถ้ากลางวันนะ
อืม อืม ค่ะ
เป็นช่วงฟันหลอ
อืม
แล้วกลางคืนจะมีบางช่วงบางทีเราหลับ หลับลืมตัวเงี้ย
อืม
มันก็อาจเป็นไปได้แต่ถ้าหลับลืมตัว มันก็ไม่น่าจะไปได้เพราะผมก็เลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่งมันก็ต้องเห่า
อืมก็หา
ใช่ มันก็เป็นช่วงฟันหลอนี่แหละเพราะเราก็ไม่รู้